มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยทักษิณ ณ ศูนย์ประชุมและบริการวิชาการ โดยมีอาจารย์ดรสุชาติสุขสถิต รองอธิการบดีวิทยาเขตพัทลุง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนุกูลอินทรสังขารองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาวิชาการ ผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ บุคลากร และนิสิตเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ทั้งไทยพุทธและมุสลิม กิจกรรมการเสวนาในหัวข้อ สี่สิบหก ปีแห่งความภูมิใจจากวันวาน สานสู่อนาคต โดยศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และบุคลากร นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์พัฒนามหาวิทยาลัย และภาคค่ำ กิจกรรมสันทนาการ และการแสดงบันเทิงของนิสิต เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ฝ่ายแผนงานได้จัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็น ร่างแผนยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณ สิบ ปี ณ ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยโดยมีรองศาสตราจารย์ดรวิชัยชำนิ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ และผู้ช่วยศาสตราจารย์วสันต์กาญจนมุกดา รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและกิจการสภามหาวิทยาลัย นำเสนอร่างแผนยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณ สิบ ปี ซึ่งมีบุคลากรเข้าร่วมฟังเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ดรวินัยบัวประดิษฐ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายสุรินทร์เพชรสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและรองศาสตราจารย์ดรวิชัยชำนิ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณและคณะได้ร่วมกันจัดทำบันทึกข้อตกลง ระหว่างมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงกับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจำนวน สามสิบเก้า ราย ณ ห้องประชุมอิรวดี ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ซึ่งมีราษฎรที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว เดินทางมาเข้าร่วมทำสัญญาข้อตกลงจำนวน สิบเก้า ราย ซึ่งมีผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นายอำเภอป่าพยอมนายกเทศมนตรีตำบลบ้านพร้าว และนายสุพัฒน์ธรรมเพชร ประธานคณะทำงานแก้ปัญหาที่ดินทุ่งลานโย เป็นพยานด้วย เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน ได้จัดโครงการทอดกฐินสามัคคี ณ วัดหัวเขาเจสน อำเภอเขาเจสน จังหวัดพัทลุง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมัครแก้วสุขแสง รองศาสตราจารย์ดรสรรพสิทธิ์กล่อมเกล้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรพงษ์เบญจศรี บุคลากร และนิสิตจำนวน ยี่สิบห้า คน เข้าร่วมโครงการดังกล่าว วันที่ สิบเก้า ตุลาคม มหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดปากสะ ตำบลชัยบุรี อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เพื่อจัดสร้างมณฑปและศาลาคู่เมรุ โดยมีรองศาสตราจารย์ดรวิชัยชำนิ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นประธานทอดกฐิน ซึ่งมีผู้บริหารร่วมทำบุญสมทบทุนจากมหาวิทยาลัยทักษิณจำนวน สี่หมื่นสี่ร้อย บาท วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง ร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดโพควนมะพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วรากรวิศพันธ์ ผู้ช่วยอธิการบดีวิทยาเขตพัทลุง และบุคลากรร่วมกิจกรรม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม คณะนิติศาสตร์ ร่วมกับองค์การนิสิต มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดบ้านสวน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สโมสรนิสิตคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน จัดโครงการ Cowboy and Cowgirl Night สองพันสิบสี่ ณ อาคารศูนย์กิจกรรมนิสิต มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง โดยมีรองคณบดี ฝ่ายบริการวิชาการและพัฒนานิสิต อาจารย์ดอกเตอร์เชิดศักดิ์เกื้อรักเป็นประธานเปิดโครงการดังกล่าว ซึ่งมีคณาจารย์ บุคลากร และนิสิตเข้าร่วมโครงการจำนวนมาก เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง จัดประชุมผู้นำชุมชน และแกนนำคัดค้านการลงพื้นที่รังวัดที่ดิน ที่มหาวิทยาลัยทักษิณขอใช้ และขอถอนสภาพที่ดินสาธารณประโยชน์ทุ่งลานโย ณ ห้องประชุมอิรวดี ศาลากลาง จังหวัดพัทลุง โดยมีนายสุรินทร์เพชรสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธาน เพื่อเจรจากับผู้นำชุมชน และแกนนำคัดค้าน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ตำบลบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง เป็นตัวแทนราษฎรเข้าร่วมประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ฝ่ายบริหารวิทยาเขตพัทลุง จัดพิธีสมโภชศาลพระพรหม ณ วิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้บริหาร บุคลากร และราษฎรในพื้นที่ในการสักการะบูชา ในโอกาสนี้ อาจารย์ดอกเตอร์สุชาติสุขสถิต รองอธิการบดีวิทยาเขตพัทลุง ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรากรวิศพันธ์ ผู้ช่วยอธิการบดีวิทยาเขตพัทลุง บุคลากร และราษฎรในพื้นที่รอบรั้ววิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ฝ่ายบริหารวิทยาเขตพัทลุง จัดโครงการอบรมเรื่อง ศาสตร์และศิลป์การบริการให้ประทับใจ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เวคินนพนิต ที่ปรึกษาอธิการบดี ณ ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัย อาคารบริหารและสำนักงานกลาง และห้องประชุม เอส ซี สองหนึ่งหก วิทยาเขตสงขลา ซึ่งมีผู้บริหาร บุคลากร และเจ้าหน้าที่ให้ความสนใจเข้าฟังเป็นจำนวนมาก ยี่สิบสาม ตุลาคม อาจารย์ดอกเตอร์สุชาติสุขสถิต รองอธิการบดีวิทยาเขตพัทลุง พร้อมด้วยบุคลากรฝ่ายบริหารกลาง และทรัพยากรบุคคล เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม คณะวิทยาศาสตร์ ร่วมกับศิษย์เก่า จัดงานวิทยาศาสตร์สัมพันธ์ ทานตะวันคืนถิ่น ครั้งที่สอง ณ ศูนย์ประชุมและบริการวิชาการ โดยกิจกรรมประกอบด้วย ภาคเช้า พิธีเปิด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สารพีชัยรัตน์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ การเสวนา ด้วยรักและผูกพัน และการเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หนึ่งทศวรรษ ณ พัทลุง โดยอาจารย์ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ตลอดเยี่ยมชมมหาวิทยาลัย กลุ่มอาคารวิทยาศาสตร์ โดยสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ ภาคบ่ายกิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ ภาคค่ำงานเลี้ยงรับรอง ซึ่งมีนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ สำเร็จการศึกษาแล้วจำนวน สามสิบสี่ รุ่น มีศิษย์เก่าเข้าร่วมงานจำนวน สองร้อย คน และศิษย์ปัจจุบันกว่า ห้าสิบ คน เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปทรงเปิด ศูนย์สามวัย สานสายใยรักแห่งครอบครัว บ้านพร้าว จังหวัดพัทลุง ในพระอุปถัมภ์ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ในโอกาสนี้ มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง ร่วมกับศูนย์สามวัย ได้จัดกิจกรรมฟูมฟักหลังคลอด ดูแลสุขภาพแม่และเด็ก โดยเริ่มตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอด เพื่อให้แม่และเด็กมีสุขภาพที่ดี ทั้งร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ อาจารย์ดอกเตอร์สุชาติสุขสถิต รองอธิการบดีวิทยาเขตพัทลุง และอาจารย์ดอกเตอร์วรภาเชยบัวแก้วโคชภักดี คณบดีคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา ได้เข้ารับประทานเข็มเชิดชูเกียรติ โครงการสานสายใยรักแห่งครอบครัว ในฐานะผู้สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์สามวัย สานสายใยรักแห่งครอบครัว จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาด้วย นายภัทรพลขวัญสุด นิสิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ชั้นปีที่สี่ คณะวิทยาศาสตร์ เข้ารับรางวัลเยาวชนคุณภาพแห่งปี สองพันสิบสี่ ณ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเก้า คนที่ได้รับการคัดเลือกจากทั่วประเทศ
คืนนี้ราตรีฟ้าเทา อยู่ในหมู่เราน้องจงสุขใจเฮฮา
แต่เพลงตะลุงเริ่มดังแล้ว สายตาสื่อแววปลอบให้คลายวันในวิญญาณ
บทเพลงตะลุงปลอบใจน้อง เสียงคลอตีกลองเหมือนใจมันคลองสัญญา ทักษิณถิ่นใจของเรา หากใครยังเหงาก็จงรื่นเริงทันตา บทเพลงตะลุงแห่งความหวัง ทุกคราวจะฟังโปรดตรึงใจให้ดีเลิศลา บทเพลงสื่อมนต์แห่งทักษิณทุกยามได้ยิน